บทสวดเพื่อผู้เจ็บไข้ ยังกันจิภิกขเวทุพลังคิลานกัง ปัญจธัมมานะวิชะหันติ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าธรรมห้าประการไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด ตัดเสตังปาติกังขังณจิรัตเสวะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ต่อการไม่นานเทียว คือ อาสวานังขยาอนาสวัง เจโตวิมุตติง ปัญญาวิมุตติง เขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ ทิฏเถวะธัมเมสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวา อุปสัมปัชชะวิหริสติ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ต่อการไม่นานเทียว กตเมปัญจะอิทะภิกขเวภิกขุ ธรรมห้าประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อสุภานุปัสสีกายเยวิหารติ เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่งามในกาย อาหาเรปฏิกูละสัญญี เป็นผู้มีปกติสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร สัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญี เป็นผู้มีปกติสำคัญว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง สัพพะสังขาเรสุอนิจจานุปัสสี เป็นผู้มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลาย มรณะสัญญาโขปนัสสะ อัจฉตังสุปัฏฐิตาโหติ มีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในกาย แล้วเห็นการเกิดดับภายใน ยังกันจิภิกขเวทุพลังคิลานกัง อิเมปัญจธัมมานะวิชะหันติ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการไม่เว้นห่างไปเสียจากคนเจ็บไข้ทุพพลภาพคนใด ตัดเสตังปาติกังขังณจิรัตเสวะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่เขาผู้นั้นพึงหวังได้ ต่อการไม่นานเทียว คือ อาสวานังขยาอนาสวัง เจโตวิมุตติง ปัญญาวิมุตติง เขาจะกระทำให้แจ้งได้ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ ทิฏเทวะธัมเมสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวา อุปสัมปัชชะวิหาริสติติ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่